ทางพุทธศาสนาอาตมาพูดไปแล้วในเรื่องของ วิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละ นะ กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ตัวกายของเพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันมีสองส่วนนะ เราเรียกว่าเบญจขันธ์ เบญจขันธ์ก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือส่วนของ รูปนั่นก็คือมีดินน้ำไฟลมปรุงแต่งกัน นี่คือส่วนนี้ นอกจากนั้นก็มีส่วนนามคือทางด้านจิตใจ เวทนาคือความรู้สึกก็เป็นเรื่องของจิตใจ สัญญาจำได้หมายรู้ก็เป็นเรื่องของจิตใจ สังขารในที่นี้ไม่ใช่สังขารร่างกายเป็นสังขาร การปรุงการเกิดดับของจิตใจ นะ อย่างเนี้ยนั่งตรงนี้โยมนั่งฟังอาตมาอยู่ จิตได้เกิดขึ้นดวงนี้พอมีใครสักคนเดินขึ้นมาเสียงดังกว่าอาตมาหันไปดูเขา จิตดวงใหม่ก็เกิดขึ้นจิตดวงเก่าก็ดับลงเห็นไหมอันนี้คือสังขารจิตคำว่าสังขารนี่คือจิตปรุงแต่ง นะวิญญาณคือการรับรู้การรับรู้ในที่นี้ก็คือว่า สิ่งที่มันมากระทบอะไรตาเห็นรูปรับรู้หูได้เสียงก็รับรู้จมูกได้กลิ่นก็รับรู้ว่ามันกลิ่นอะไรอย่างนี้ ลิ้นได้สัมผัสรสอาหารหวานเค็มเห็นไหมกายได้สัมผัส กับของนิ่มของนวล หรือตลอดถึง ร้อนหนาวเห็นไหมอันนี้มันมารับรู้ทางกาย ยิ่งทางด้านจิตใจเนี่ย นะเขาเรียกว่า อิทธารมอนิถารมรู้ สิ่งที่มันเกิดมาแล้วเกิดความชอบไม่ชอบเฉยๆเนี่ยมันจะรับรู้ได้ทางด้านจิตใจ ฉะนั้นเนี่ยกายของเราก็เลยเป็นสองส่วนส่วนรูปกับส่วนนาม นะถ้าหากว่าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ทั้งสองส่วนเลยรูปนามอยู่ด้วยกันเหมือนยกตัวอย่างเราขับรถ ถ้ารูปเราขับรถก็คือร่างกายเราประคับประคองรถ นามก็เข้าไปรู้ว่า เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวานะตรงนะไฟเขียวไฟแดงนะถ้ามันมีตัวนามนี่มีสติสัมปชัญญะกำกับอยู่รถของเราก็ไปถึงเป้าหมายแต่ถ้าหากว่า เราไม่มี สติสัมปชัญญะอยู่กำกับอยู่กับรูปกับนาม กายขับรถอยู่ใจ เพ้อฝันว่าตอนนี้นอนในห้องนะห้องแอร์นะเย็นนะในที่สุดมามันอาจจะโครมเลยก็ได้ อาจจะไปชนกันลงข้างทางเพราะมันขาดสติสัมปชัญญะมากำกับรูปนามนั่นเอง ดังนั้นในตรงนี้ เราสามารถที่จะ มีสติสัมปชัญญะฝึกสติสัมปชัญญะให้เกิดกับขึ้นกับตัวของเราให้มากๆแล้ว การคิดฆ่าตัวตายเนี่ยอาตมาว่าสามารถป้องกันได้โดยการไม่ไปติดอยู่ในอดีต ให้อยู่กับปัจจุบันและอย่าไปเพ้อฝันในอนาคต บอกได้เลยว่าป้องกันการฆ่าตัวเองได้ขอเจริญพร